สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต.เต้ดั้มซิ่งครับ ตอนนี้เวลาจะทุ่ม 1 แล้วนะครับ หัวหน้าทำโอครับ สระตอนกลางคืน งาน 200 เที่ยวครับ เมื่อเช้าน่าจะขลุกขลักขลุกขลักสายแล้วครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ต่อพรุ่งนี้อีกนิดหน่อยครับ เจ้าของที่เปลี่ยนใจเอาให้เต็มครับ หัวหน้าเริ่มแต่งสระ เดี๋ยวจะเลิกงานแล้วครับ 1 ทุ่มพอดี สระลูกนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ ก็น่าจะหมดสระนี้พอดีครับ เต็มแปลงนั้น ก็เหลืออีกนิดหน่อยครับ นี่ฮีโน่ไฮเทค อู่ช่างอันอีสานใต้ดั้มแต่งจอดแล้วครับ นี่ครับ ภารกิจนี้ไม่ถึง200ครับ100น่าจะ190ครับ วันนี้ คือรอด้วยครับ รอรถคือถ้าได้200กว่าหรือ300เนี่ยต้องแบบ ไม่รอรถดำเลยนะครับ คือรถดำต้องเป็นคนรอครับ ไม่เป็นไรครับเลิกงานก่อนครับ จอดแล้วครับ พอจอดตอนเย็นก็เช็ครถนะครับ อันนี้ไฟสวิงผมปิดไว้นะครับ ลุงแจ็คเข้ามาบ่อแล้วครับ ช่วงนี้เราก็เร่งหน่อยครับ หัวหน้าเริ่มอัดจาระบีก่อนครับ เพื่อความพร้อมของวันพรุ่งนี้ คือผมมองว่า รถกำลังสลัก อันนี้ความคิดผมนะ คือทำงานเลิกงานเย็นสลักกำลังร้อนๆเนี่ย แล้วก็แบบ พวกบูทอะไรมันกำลังร้อน แล้วก็อัดจระบีเข้าไป มันอาจจะเข้าไปได้ดีกว่าตอนอากาศเย็นๆหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ อันนี้ความคิดผมเองครับ ลุงแจ็คมา คือคนอื่นก็อาจจะคิดว่าอัดตอนเช้าดีกว่า ครับก็ ความคิดผมคิดแบบนี้ ผมขับผมก็จะอัดไว้ตอนเย็น ตอนเช้าก็เช็คน้ำมันเครื่อง เช็คความพร้อมเดินดูรอบรถ ลุย180น่าจะ190มั้งครับ คร่าวๆ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับ ว่าจะถ่ายให้ดูตอนกลางคืนก็ไม่ทันนะครับรถดำจอดก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube และเพจ ต.เต้ดั้มซิ่งนะครับ ลากันไปก่อนครับคลิปนี้บ๊ายบาย